月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红歌笑。
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันนะดีเช่นเคยกับนิยายสวรรค์ประทานพรเล่มหนึ่ง ซึ่งนัดเนี่ยยังไม่ได้เคยทำลงในช่องนี้นะคะ แต่ว่านัดเคยทำลงอีกช่องหลายคนอาจจะเคยรู้จักช่องนั้นนะคะ ช่องด้อมจีนหรือเปล่า แต่ว่าช่องนั้นเนี่ยนัดหมดสัญญาไปแล้วก็เลยต้องสร้างช่องใหม่ประมาณนั้นก็คือช่องนี้นี่แหละ แต่ว่าถ้ามันไม่มีเล่มหนึ่งเลยมันก็ยังไงยังไงอยู่เนาะนัดก็เลยต้องทำเล่มหนึ่งใหม่หมดเพื่อหลายคนอาจจะยังไม่เคยฟัง แต่เดี๋ยวนัดจะรวมเล่มหนึ่งถึงเล่มที่แปดวันนี้นะคะ แล้วก็จะทำวันนี้แหละ แต่ว่าเน็ตพังอ่ะวันนี้ฝนก็ตกแดดก็ออกร้อนก็ร้อนไฟดับอ่ะเนาะไม่มีอะไรดีเลยมั้งบ่นไปเรื่อยแหละมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะเล่มหนึ่งเปิดมาด้วยเรื่องตัวตลกของสามภพบอกเล่าเรื่องราวในอดีตเคยมีแคว้นเซียเลอร์ที่นั่นอุดมสมบูรณ์มากมายชาวบ้านประชาชนอยู่อย่างสงบและเลื่องชื่อด้วยสมบัติของชาติสี่อย่างที่มากมีคือคนงามมากมีแหล่งดนตรีกวีศิลป์เพชรพลอยเนืองบุรินทร์และองค์ไทจื่อผู้ลือนาแต่ว่าคนงามผู้มากมีเห็นจะมีแต่เซี่ยเหลียนนะคะเป็นคนแรกเลยวันเทศกาลวันสร้างหยวนถนนเซินอู่บนแท่นประรำพิธีมีไทจื่อกำลังบูชาเทพแล้วทีนี้มีเด็กน้อยคนหนึ่งพลัดตกหลังกำแพงไทจื่อเห็นจึงรีบไปรับพร้อมหน้ากากทองคำไทจื่อร่วงลงใบหน้านั้นหล่อเหลาและงดงามมากที่ยากจะลืมเลือนเรื่องเล่าอีกเรื่องก่อนขึ้นสวรรค์ตอนอายุสิบเจ็ดปีของเซี่ยเหลียนที่สะพานอีเหนียนมีผีร้ายอยู่ที่นั่นทุกๆสองปีจะปรากฏกายทุกย่างก้าวของมันมันก็จะมีแต่รอยเลือดและเปลวเพลิงและกินคนด้วยไทจื่อได้ยินเรื่องราวจึงไปที่นั่นไทจื่อผู้นั้นมีฝีมือต่อสู้ก็หาตัวจับได้ยากแม้ในวัยเพียงสิบเจ็ดปีก็สามารถต่อกรกับผีร้ายได้ทั้งวันทั้งคืนจึงได้รับชัยชนะและได้พบกับจิ้นอูที่ลงมาปราบผีตนนี้ด้วยตนเองเข้าพอดีก็เขาก็ปลอมตัวลงมานะคะเมื่อกลับขึ้นสวรรค์เทพทั้งสวรรค์ได้ให้ความสนใจไทจื่อมากมายจึงถามว่าเด็กคนนี้วันหน้าสุดประมาณและไทจื่อได้บรรลุขึ้นสวรรค์เป็นครั้งแรกภายในคืนนั้นปกติหากคนบรรลุขึ้นสวรรค์ก็จะสั่นสะเทือนหนึ่งครั้งแต่เมื่อไทจื่อบรรลุขึ้นสวรรค์พบสวรรค์สั่นสะเทือนถึงสามครั้งด้วยกันไทจื่อองค์นี้เรียกได้ว่าเป็นลูกรักของสวรรค์กันเลยทีเดียวจินอูก็โปรดปรานฮองเฮาและเจ้าแคว้นเซียเลอร์ก็อาลัยสาวกมากมายก็มากมีพลังเวทจึงแก่กล้ามากเพียงสามปีแคว้นเกิดความวุ่นวายก่อกบฏจึงลงมาช่วยเหลือประชาชนและสิ้นชาติในเวลาต่อมา สาวกเคยเคารพไล่เผาที่สักการะทั้งหมด ไทจื่อไม่สามารถยอมรับได้และถูกลงทัณฑ์ขับไล่จากสวรรค์พลังเวทถูกผนึกต้องลงมาอยู่บนโลกมนุษย์เมื่อชีวิตไม่เคยลำบากแม้กระทั่งการปล้นการจี้ก็ทำขนาดผู้จงรักภักดีก็ต้องจากไทจื่อไปนับแต่โบราณเทพที่ถูกกลับจากสวรรค์ไม่อยู่ภพผีก็ภพมารน้อยนักที่จะขับขึ้นสวรรค์ได้อีกขึ้นสวรรค์ครั้งที่สองเสียงท้องฟ้าสั่นสะเทือนรุนแรงพอขึ้นมาได้ก็ท้าเทพองค์อื่นสู้นั่นก็คือจิ้นอูนะคะเพียงเวลาหนึ่งการทูบจึงตกสวรรค์อีกครั้งเป็นครั้งที่สองเทพบนสวรรค์ยังรังเกียจและยังกล่าวว่าเขาต้องเข้าสู่สายมารแน่ๆกลับมาคราวนี้ไม่เพียงจะปรับตัวได้และไม่ได้เข้าสู่ทางสายมารอีกด้วยไทจื่อองค์นี้เชี่ยวชาญวิชาศิลปะและมากความสามารถจึงขายฝีมืออยู่ข้างถนนและเก็บขยะเลี้ยงชีพลูกรักของสวรรค์คงไม่สามารถกลับขึ้นสวรรค์ได้เป็นครั้งที่สามผ่านไปหลายปีต่อมาการกลับขึ้นสวรรค์ครั้งที่สามฟ้าดินสั่นสะเทือนยิ่งกว่าครั้งแรกที่ขึ้นมาอีกก็ไม่ธรรมดาจริงๆทำระฆังล่วงเกือบโดนหัวเทพอีกองค์เมื่อขึ้นมาบนสวรรค์ได้ได้พบกับลิงเหวินที่มาแสดงความยินดีด้วยเทพหลายองค์ต่างพนันกันว่าเซเหลียนจะสามารถอยู่บนสวรรค์ได้กี่วันในขายเวทมนต์บนสวรรค์ก็คล้ายกับห้องแชทไลน์นะคะที่ชอบนินทาชาวบ้านและเซเหลียนก็เป็นคนนั้นที่ถูกนินทาทั้งต่อหน้าและลับหลังการขึ้นสวรรค์ครั้งนี้ได้ทำตำหนักทองของเฟิ่นซินพังและต้องลงไปทำภารกิจที่โลกมนุษย์ใช้แต้มบุญที่ไปทำภารกิจนี้ชดใช้ให้แก่ตำหนักทองคำเมื่อรับภารกิจแล้วจึงลงไปโลกมนุษย์บนเขาอี้จินและได้เข้าไปนั่งในร้านน้ำชาแห่งหนึ่งบนเขาเซเหลียนได้พบกับผีเสื้อสีเงินที่บินวนอยู่รอบกายไม่นานก็พบกับเทพน้อยสององค์ฟูเหยาและนานเฟิงลงมาช่วยสองคนนี้แม่อาสาลงมาช่วยก็ตีกันอยู่ร่ำไปยุมหัวกันอยู่เรื่อยๆนะคะภารกิจนี้ที่ว่าคือระยะเวลาหนึ่งร้อยปีเจ้าสาวหายไปถึงสิบเจ็ดคนเมื่อเขาเข้าไปพักในศาลเจ้าบูชาเทพนานหยางมีสาวน้อยนางหนึ่งนำของมาเซ่นไหว้กระโปรงของนางขาดเซเหลียนก็อยากช่วยจึงเดินเข้าไปหาแล้วก็โดนนางตบไปหนึ่งทีทีนี้เนี่ยฟูเหยานะคะก็พูดว่าเออมีอย่างที่ไหนอะไปช่วยเขาแล้วโดนตบก็มีแต่ท่านนี่แหละซื่อบื้อวันถัดมาชาวบ้านรวมตัวกันแบกเกี้ยวและหลอกผีเจ้าบ่าวแม่นางน้อยคนนั้นจึงเข้าขวางจึงถูกผลักเดิมทีหัวหน้าชาวบ้านคนนี้พยายามบังคับให้นางนั่งเป็นเจ้าสาวแต่นางไม่ยอมไทจื่อได้เข้ามาช่วยชาวบ้านคนนั้นหาว่าเซี่ยเหลียนใช้วิชามารจึงกำดาบเข้าหา นานเฟิงจึงฟาดเสาน้ำน้ำชาพังและต้องชดใช้ค่าเสาตอนนี้ก็ออกจะฮามากเลยนะคะความร้ายกาจของพูดผีเนี่ยเขาแบ่งเป็นสี่ระดับดุร้ายอำมหิตและมหาการผีที่อาละวาดบนเขานะคะก็อยู่ในขั้นอำมหิตคืนนี้เซเหลียนจึงปลอมตัวเป็นเจ้าสาวตอนแรกที่แต่งหน้ามาคือหนามากเลยนะคะประมาณว่าแต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองไหมคะฟูเหยาและนานเฟิงเห็นแล้วยังอดพูดไม่ได้ว่าถ้าใครส่งเจ้าสาวแบบนี้มาให้ข้าจะฆ่าสตรีนางนี้เสียแม่นางน้อยตอนกลางวันคนนี้นะคะวันนี้เนี่ยเขามาขอโทษและอาสาแต่งหน้าให้เสี่ยเหลียนใหม่พร้อมแก้ชุดให้ด้วยเมื่อเตรียมการพร้อมจึงได้ขึ้นเกลียวที่เตรียมไว้ระหว่างทางที่ขึ้นเขามีเสียงเพลงและเสียงเด็กวนรอบกายมีเพียงเสี่ยเหลียนเท่านั้นที่ได้ยินเทพน้อยสององค์ก็ไม่ได้ยินขุนนางบูที่แบกเกี้ยวยิ่งไม่ได้ยินแบกเกี้ยวขึ้นมาบนเขาสักพักจึงมีฝูงหมาเข้ามาขวางและมีปีศาจกินซากออกมาด้วยปกติเนี่ยปีศาจกินซากเขาก็ไม่ได้ออกมาง่ายๆนะเมื่อจวนตัวเซเหลียนจึงสั่งให้ลู่เยี่ยไปจัดการทั้งหมดตายในครั้งเดียวและสั่งให้ฟู่เยานานเฟิงพาคนออกไปทั้งหมดแล้วค่อยกลับมาส่วนตัวเซเหลียนจะนั่งรอผีเจ้าบ่าวอยู่ไปสักพักจึงมีมือข้างหนึ่งมีด้ายแดงพันอยู่บนนิ้วมือที่แขนมีกล่องเงินยื่นมาหาและพาเสี่ยเหลียนเดินออกมาจากค่ายกลนี้สักพักจึงกางร่มสีแดงพร้อมกับเหยี่ยวหัวกะโหลกที่เป็นค่ายกลทิ้งเมื่อเดินออกมาถึงศาลเจ้าเหม่งกวางเสี่ยเหลียนจะใช้ลั่วเยี่ยจับไว้แต่ชายชุดแดงนี้กลายเป็นผีเสื้อสีเงินเออนัดคิดถึงตอนที่เขาพูดว่าเออดับเบิลดอร์เป็นคนมีสไตล์ใช่ไหมนัดก็ว่าฟาฟาเนี่ยเขาเป็นคนมีสไตล์ข้างในศาลนะคะข้างในศาลเจ้ามีเจ้าสาวทั้งสิบเจ็ดคนที่หายไปชาวบ้านที่แอบตามมาก็มาถึงเช่นเดียวกันบนภูเขามีผู้ชายมากกว่าสี่สิบคนถูกฆ่าห้อยหัวอยู่บนต้นไม้เลือดไหลนองพื้นคล้ายฝนตกทำให้คิดถึงผีเขียวหรือโคมเขียวท่องราตรีแต่เมื่อรู้ว่าใครที่พาเสี่ยเหลียนออกมาจากค่ายกลเขานี้มีลักษณะอย่างไรผีเขียวนั้นแค่อำมหิตแต่นายของผีเสื้อสีเงินคือลำดับขั้นมหากาฬฟูเหยาจึงรีบกลับสวรรค์ไปรายงานเมื่อผีเจ้าสาวทั้งสิบเจ็ดอาละวาดไปทั่วเขาจึงถามลิงเหวินว่าในบรรดาผู้หญิงของแม่ทัพเผยมีใครพิการบ้างมีผู้หญิงมีอยู่คนหนึ่งก็คือเสวียนจีนะคะอดีตเนี่ยนางเคยเป็นแม่ทัพอยู่ฝ่ายตรงข้ามเมื่อแพ้ศึกจึงถูกจับและจึงมีสัมพันธ์กับเผยหมิงมาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาไม่นานนักแม่ทัพเผยเกิดเบื่อหน่ายจึงจบความสัมพันธ์นี้ตามข้อตกลงแต่เสวียนจีไม่ยอมจึงตัดขาทั้งสองข้างพยายามรั้งแม่ทัพเผยอยู่ไปนานเข้าทนไม่ไหว นางก็เลยตรอมใจตายและอาละวาดบนเขานี้สู้กันไปสักพักเสี่ยวเผยจึงมาทันเวลาและจับเสวียนจีไปลงโทษที่นี่ซีเหลียนได้พบกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีผ้าพันแผลทั้งหน้าเป็นโลกหน้ามนุษย์ที่ทำให้เซียนเลอสิ้นชาติเมื่อกลับขึ้นสวรรค์อีกครั้งในข่ายเวทมนต์เทพต่างวิจารณ์ปาศพห้อยหัวนี้ว่ารสนิยมผีเขียวชีหลงเนี่ยต่ำซามพบผีพบเทพพบมนุษย์ต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าต่ำซามแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ฝีมือชีหลงเป็นเสวียนจีทำเพื่อบูชาชีหลงและนางก็เป็นลูกน้องของชีหลงและเมื่อทุกคนได้ฟังเรื่องของผีเสื้อสีเงินเทพทุกองค์ต่างกลัวจึงเล่าเรื่องสี่ปลัยกันให้ฟังพิรุณโลหิตเชยบุปผาโคมเขียวท่องราตรีระดับอำมหิตไปอูเซียงระดับมหาการพรายการจมนาวาก็คือ ระดับพระการนะคะลิงเหวินได้เล่าถึงผีเสื้อสีเงินและฮวาเฉิงให้เสี่ยเหลียนฟังตรงนี้นะคะเดี๋ยวนะจะมาเล่าให้ฟังในครั้งหน้าจบภารกิจเสี่ยเหลียนจึงมาบนโลกมนุษย์และได้เข้าพักในกระท่อมร้างแห่งหนึ่งในภูฉีชาวบ้านที่นี่ล้วนเป็นมิตรจึงบริจาคไม้ไม้กวาดมาให้เสี่ยเหลียนเดินทางไปที่ต่างๆเพื่อขอของใช้ในอารามค่ำแล้วจึงขอโดยสารเกวียนมาเสี่ยเหลียนได้พบกับเด็กน้อยชุดแดงชุดหนึ่งนั่งมาด้วยถามไปถามมาก็เลยรู้ว่าคนนี้ชื่อซานหลางคุยกันถูกคอเลยนะคะเมื่อเกวียนสะดุดเด็กหนุ่มจะล่วงเสี่ยเหลียนจึงยื่นมือไปจับแต่เด็กคนนี้ปัดมือทิ้งก็อึ้งด้วยกันทั้งคู่นะคะหลายๆคนเนี่ยถามว่าทำไมฟาฟาบนเกวียนเนี่ยเขาจึงปาดมือเสี่ยเหลียนทิ้งเขาก็คือคิดประมาณว่าเออตัวเองยังไม่ดีพอที่จะไปจับมือหรือไปสัมผัสเทพของตัวเองนะคะทุกคนต่างก็รู้ว่า ฟาฟานั้นเขาลบเสี่ยเหลียนขนาดไหนเขาลบแต่ปากเลยนะคะแต่ว่าในอารามเซียนเติงเขาทำอะไรกันไม่รู้นะคะก็คือคำว่าซานหลางเนี่ยซานหลางหลางก็คือสามีไหมคะซานหลางซานก็คือสามไหมคะอย่างเช่นปิงเกอปิงปิงเกอก็แปลว่าพี่ รานเออร์กงสือก็แปลว่าคุณชายรองหลานใช่ไหมคะพี่รองนั่นแหละแล้วก็ก็จะเป็นซานหลางคุณชายสามนี่แหละเออลูกแม่โม่แล้วถ้าเกิดเป็นลูกคนที่สี่อาจจะมีชื่ออื่นก็ได้คืนนี้วันนรกเปิดวันจงหยวนเสเหลียนใช้รั่วเยี่ยคุ้มครองโดยรอบเกวียนผ่านไปสักพักผีไร้หัวจึงตามมาเด็กหนุ่มด้านหลังปลายตามองแวบหนึ่งผีทั้งหมดจึงรีบหนีไปทำเอาเสเหลียนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นเสเหลียนก็สงสัยว่าเด็กที่อยู่ด้วยน่ะคือใคร จึงหลอกดูลายมือว่าเป็นผีไหม สุดท้ายก็ไม่มีอะไรนะคะ จึงพาเด็กหนุ่มกลับอารามด้วยใจง่ายนะคะ เจอใครก็พาใครกลับบ้านหมด เมื่อเด็กหนุ่มอยู่ที่นี่ด้วย จึงช่วยซ่อมอารามและช่วยวาดภาพไทจื่อเซียนเลอร์ ภาพไทจื่อบูชาเทพ ทำเอาเสเหลียนก็อึ้งไปเลยว่า คนนี้ใครวะ ทำไมรู้จักองค์ไทจื่อ อารามนี้นะคะ เขาก็เริ่มมีคนมาบูชาบ้างแล้ว แต่ว่าวันถัดมามีคนอ้างว่าหนีมาจากด่านปานเยวมาขอความช่วยเหลือ เมื่อความลับแตก คนที่อ้างว่ามาขอความช่วยเหลือ จึงเหลือเพียงผิวหนังที่ทำมาแบบคนนะคะ ก็คือคล้ายๆเปลือกกวางนั่นแหละ เซี่ยเหลียนเดินทางไปด่านปานเยว ก่อนออกเดินทางนะคะ มีฟูเหยากับนานเฟิงมาหาถามว่า อีกคนชุดแดงนี่เป็นใคร ไม่ค่อยชอบหน้าเลยว่างั้น อันนี้ก็คือขำนะคะ ออกอาการห่วงเซี่ยเหลียน และออกเดินทางไปสี่คน เมื่อเข้าด่านทะเลทราย ฟูเหยานานเฟิง พยายามพิสูจน์ว่าเด็กหนุ่มข้างกายเซี่ยเหลียนคือผีหรือไม่ แต่ก็ล้มเหลวทุกครั้งนะคะ ไม่สามารถจับได้ ออกเดินทางคราวนี้ สมบุกสมบันมาก ถูกทรายพัด เซี่ยเหลียนจึงบอกให้รุ่ยเยี่ย หาอะไรที่มั่นคงไว้ น้องก็เลยจับซาหลางมา เซี่ยเหลียนเลยว่าไม่ใช่คน ก็เลยไปจับนานเฟิงกับฟูเหยามา เซี่ยเหลียนเลยบอกน้องอีกว่าเทพก็นับเป็นคน น้องก็เลยไปจับเสาได้ จึงลากทั้งหมดลงมา อยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง ถ้ำแห่งนี้ได้พบกับนักเดินทาง และป้ายอนุสาวรีย์เขียนถึงแม่ทัพฮวา ตรงนี้น่าจะเล่าเรื่องแม่ทัพฮวาในช่วงต่อไป ว่าเกี่ยวข้องกับการขึ้นสวรรค์ครั้งที่สามยังไงให้ฟังในคลิปต่อไป ก็คงจะเป็นคลิปที่สองมั้งคะ จากนั้นเนี่ยมีงูหางแมงป่องโผล่มากัด ผู้นำทางนามว่าอาเจ้ากล่าวว่าไม่มียารักษา เซี่ยเหลียนเองก็ถูกกัดด้วย ฟูเหยาจะพาเซี่ยเหลียนกลับสวรรค์แต่เขาก็ไม่ยอมกลับนะคะ เด็กหนุ่มในชุดแดงจึงใช้มีดกรีดแผลและดูดเลือดออกมา ห่างตาเหลือบมองงูตัวนั้นตายทันที แต่การรักษานี้ต้องใช้ยาซานเยลเท่านั้น ผู้นำทางนามว่าอาเจ้าจึงนำทางไปแคว้นปานเยล ผู้หญิงสองคนนั้นที่เป็นเห็นตอนกลางวันตามมาด้วยนะคะ ฟูเหยาจึงอาสาล่อออกไป เมื่อไปถึงสถานที่หญ้าเกิด และนำมารักษายาชนิดนี้ก็มักจะเกิดในสถานที่ที่มีหลุมศพ ใช้ศพในเป็นสารอาหารนะคะ ที่นี่มีนักรบป้านเย่วนามว่าเคอมัว คอยดักจับนักเดินทางเอาไปสังเวย แม้ผ่านไปสองร้อยปี ถูกพาคนไปตูกคนบาป มีผู้หญิงคนหนึ่ง แขวนอยู่บนต้นไม้ เสเหลียนพูดภาษาปานเยวได้ เคอมัวสงสัยเลยไม่ได้โยนลงไป แต่เด็กหนุ่มชุดแดงนั้นกระโดดลงไปก่อน เสเหลียนจับเขาไม่อยู่ จึงกระโดดตามลงไป เคอมัวจับเสเหลียนไว้ จึงถูกเสเหลียนดึงลงไปพร้อมกัน เมื่อลงมาด้านล่างนะคะ เสเหลียนได้ถูกอุ้ม โดยเด็กหนุ่มชุดแดงยังไม่ทันถึงพื้นนะคะ แล้วก็ตอนที่โดนอุ้มเนี่ยเป็นร่างจริงของฟาฟานะ พบว่าวิญญาณร้ายที่เป็นทหารปานเยลได้ตายไปทั้งหมดในคราวเดียวกัน เคอมัวแค้นจัดก็พุ่งเข้ามาหาเสเหลียนว่า เจ้าไม่ชนะข้าหรอก ถูกค่ะ แม้เสเหลียนไม่มีพลังก็ชนะได้นะคะ อาศัยแค่พลังหรือว่าอาศัยแค่กำลังเนี่ย เขาก็เป็นนักรบ เขาก็เป็นเทพบูที่เก่งที่สุด นัดว่าเก่งกว่าจิ้นอู่เลยด้วยซ้ำไปเลยนะซานหลังถามว่าท่านไม่ถามข้าหรือว่าข้าใช่คนหรือไม่เสเหลียนว่าจะสนใจไปทำไมข้าคบหาใครสนใจว่าถูกชะตาไหมเจ้าเป็นยาจกข้าก็ชอบถ้าข้าไม่ชอบต่อให้เจ้าเป็นฮองเต้ข้าก็ไม่ชอบประมาณนั้นนะคะทีนี้ราชครูป้านเย่วลงมาด้านล่างสตรีที่ถูกแขวนเมื่อกี้นั่นเองฟูเหยาเองก็ตามลงมาด้วยทันใดนั้นงูหางแมงป่องก็กลูลงมาในนี้มีคนอยู่หนึ่งคนกำลังต่อสู้กับดาบของเด็กหนุ่มคนนี้เมื่อความจริงถูกเปิดเผยว่านี่คือเผยซิวเทพบนสวรรค์แบ่งร่างลงมานั่นเองเมื่อทราบความจริงนะคะผู้หญิงสองคนที่ตามเขามาตลอดการเดินทางใช้ลมหอบมาทั้งหมดก็หอบขึ้นไปมัดเคอมัวลงโทษและนำเผยซิ่วกลับไปฟูเหยาละอายใจที่กล่าวตำหนิคนอื่นกลับไปด้วยนานเฟิงที่อาสาล่อผู้หญิงสองคนนั้นไปสู้ไม่ได้จึงสะบักสะบอมก็คือก่อนเดินทางมาด่านปานเยวเนี่ยมันจะมีผู้หญิงสองคนก็คือน้องลมกับพี่เฮอนี่แหละตามมาด้วยแล้วพยายามล่อออกไปแล้วหนานเฟิงเนี่ยที่ไปล่อก็สู้ผู้หญิงสองคนนั้นที่ว่าไม่ได้เออก็คือร่างแปลงเขานั่นแหละก็เลยสะบักสะบอมเสเหลียนว่าจะทำกับข้าวให้หนานเฟิงกินปลอบใจหนานเฟิงก็เลยต้องรีบกลับก็คือประมาณว่าเอออาหารของท่านเหรอข้าไม่กินหรอกอะไรอย่างเงี้ยสงสัยว่าเคยกินมั้งออกอาการหลอนเนี่ยเมื่ออยู่กับซานหลางสองคนจึงถามว่าเจ้าอยากกินอะไรฮวาเฉิงผีชุดแดงยิ้มสว่างไสวมากค่ะกลับมาถึงอารามผูฉีจึงพูดคุยกันหลายประโยคฮวาเฉิงเรียกเสเหลียนว่าไทจื่อแตกต่างจากคนอื่นเรียกเพราะฮวาเฉิงเรียกด้วยน้ำเสียงที่นับถือและเคารพเมื่อกลับไปสักพักฮวาเฉิงจึงบอกว่าข้าสาบานได้ว่าจากสวรรค์ถึงนรกท่านหาคนจริงใจไปกว่าข้าไม่มีเมื่อตื่นเช้าฟ้าฟ้าหายไปก่อนไปสัญญาว่าคราวหน้าจะได้ให้พบตัวจริงและบนคอเสเหลียนมีแหวนอยู่หนึ่งวงห้อยคอและมีผีเสื้อเงินวนอยู่รอบกายก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเล่มหนึ่งนะแต่ถ้าใครอยากจะอ่านที่มีรายละเอียดเยอะกว่านี้นะก็แนะนำให้ไปลองซื้อมาอ่านแล้วก็สนับสนุนแม่โม่กันนะยังไงถ้าใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และสามารถกดโดเนทเลี้ยงขนมนัทได้ตามวิธีที่นัทแปะไว้ในคลิปได้เลยขอบคุณค่ะ
Hampa, tiada yang kurasa mencinta.